พวกมึงเคยเห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft mod ผีไหมกูเลยเกิดความสงสัยว่าแบบเออ mod พวกนี้แม่งมันจะน่ากลัวกับแบบเหมือนในคลิปที่เขาเล่นกันจริงเหรอวะวันนี้กูก็เลยอยากมาลองพิสูจน์ว่าไอ้ mod พวกเนี้ยมันแบบมันจะน่ากลัวจริงหรือเปล่าก็ปะไปพิสูจน์กันโอ้ย
ว้าย
ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ย
โปเกมอนโปเกมอน
อุ้ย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 เฮ้ยมันดุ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 
เอ้ยมันทำลายด้วย อุ้ยสะท้อนด้วย
พี่เสียงมึงดังยังอะเพื่อน
เว้ยว่ะตัวตีว่ะใครจะมาทำลายกู
ไอ้คิดเสียงมึงดังจังวะกูไม่ได้ damage มึงหรอก
ไปกว่าน้อง
จะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> อุบาทมาก
อันนี้คือฮีโร่บายมาสร้างไว้เลย
อะไร ฮะ
ไหน ไหนอะไร Herobrine มึงวะ
เอ้ยอันนี้กูไม่สร้างอันนี้กูไม่ได้สร้างนะอันนั้นนะ
เอ้ย Herobrine ไอ้เฮียทุกคนดูนี่ดิ มันน่ากลัวอย่างที่เขาคิดเหรอวะเฮียกูว่าในคลิปแม่งแบบ โม้เกินอ่ะมันน่ากลัวจริงเหรอวะ กูโม้วะ
หนึ่งโดนคนดูหาว่าจะชาปะวะไอ้เหี้ย
ไม่จัดฉากไอ้เฮียยังตัวนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อยู่อยู่มันก็โผล่มาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยจู่มันก็โผล่มาไอ้เฮียกูยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย กูรู้แล้วทำอะไรกูคราฟ button มาสี่อันนะ
ทำมันทำเฮียอะไร อยู่ข้างล่างระยะ
เฮ้ยมาดู Easter egg
เสียงมันไม่ถึง
มาดู Easter egg ดิ
เสียงไม่ถึงเลยหรอกเมื่อกี้โห ระยะเสียงสั้นจังวะ
<laughs> มึงทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยมาดูกูคราฟมาดิ
มึงลบลู่มันมากกว่าอะไรไอ้เหี้ยนี่มึงโดนโดนมันลอกแน่ไอ้เหี้ยมึงลบลู่มันอ่ะมึงว่าเนื้อปูมันจะอร่อยป่าวะไอ้เหี้ยนี่มันแบบไอ้จิบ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 เนี่ยไอ้เนี่ยมึงเก่งจริงป่าวะ
กูต่อยมันกูก็ตายเลยเฮียมันสะท้อนอย่างแรง ทอดเปลือกมันก็จบแล้วมันก็จอกอะ
ต้องหนีแล้ววะกูสู้เองกูคือหน่วยรบ
โอ้
barbarian barbarian ดูอิงโก
มึงดูมันคาบดาบอ่ะเด้อไอ้เหี้ย
บาบาเรียนแต่พาย
บอกไปเรียกกูตายแล้วนะ
ไอพี
กูไปของให้มัน
เอเอาไป
เนี่ยตายแล้วเนี่ยได้เปลือกหอยมา
ได้อะไร
ได้เปลือกหอยมา
ทำก่อนได้ปะเช็คดิ
เอ้ยทำชุดเกาะได้เอ้ยทำชุดเกาะได้
ทำอะไรได้
นี่ไงชุดเกาะไอ้เหี้ยชุดเกาะสะท้อนโชว์อะ
เอ้ย
นี่เราก็ฆ่ามันอีกตัวไงนี่ไงมันอยู่นี่
เออนี่ไงมีเอาอาหารก่อนไหม เอ้ยปูนั่นน่ะ เอาปูไหมน้อง
เอาอีกปะล่ะ
เอาดิ กูว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้พวกเนี้ย
มาบาบาเรียนดูลิงโก
<laughs> มันกดชาร์จตีไอพี ไอพีนี่ก็ตายอ่ะ เนี่ยตายแล้วอุ้ยได้เนื้อมาด้วยเหรอ
ชาร์ตี้ไงวะ
ก็มันจะมีหลอดหลอดดาบอยู่อ่ะมันต้องชาร์จตีเลยโอ้ยดีอยู่โคตรไกลเอ้ย
ไหนอะหลอดดาบเหรอวะไม่เห็นมีเลย
มีเอ้ยดาบขาวดาบสั้นมาเออ
อ๋อมันเป็นดาบสั้นเหรอ
เออมันมีอาวุธหลายอันนะเว้ยกูไปเห็นมา เนี่ยมีดาบสั้นด้วยดาบสั้นตีเร็ว
ที่จ้า
พาไปได้บ้างมาดูกัน
ก็ว่าทำไมมันไม่มี damage เหี้ยเลย
แป๊ะผมว่ามันเล็กนิดเดียวนะวะ เอ้า โอ้
เฮ้ยดูเหมือนจะคราฟมีดได้นะเว้ย
น่ากลัวจริงๆวะ โอ้มันจะกินยังไงวะ
โอ้มี dagger มีอะไรอาวุธลักนะ
ไม่หาอะไรดีไม่หาตะกล้องตะกล้องตะกล้องเสียงไม่เข้า
โอเมนเอ้ยนี่ไงถ้ำเนี่ยถ้ำเนี่ย
ว้าวเอาบัตเออ
เฮ้ยฮะ ไอ้บัตมูนบัตมูนเอ้ยเฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ยมอนทึกมอนทึกขึ้นมอนทึกขึ้น
อะไรอะ เออทุก คน
feeling watched รู้สึกถูกมองชิบหายเลยพูดลงดินไหม
มึงโดนจะโดนใครจ้องเล่นนะ
แล้วว่ามี ถ้ามึงกดคลิกขวาที่สัตว์แปลว่ามึงโดนแน่เลย
โอเคกูโดน
เฮ้ยเสียง
โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน
คนนั่นมันตัวเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
อุ้ย อุ้ยเกือบโดนโอ้โห
มุม มุมพวกกูก็ตลกเลย
เอ้ยอย่าไปตีมัน เอ้ย
เอา
หายไปแล้วหายไปแล้ว
เอาละ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วพี่หายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
มันไปแล้วอ่ะ นั่นนะมึงเห็นป่ะเขาจะสี่เดือนนั่นนะ
โอ้ย มันจะน่ากลัวหรือเปล่าว่าจะเสียเลือดอะเหมือนในเทอราเรียป่ะมันจะเสียเลือด
เฮ้ยฮีโร่ไป เฮ้ยมันวับมันเอาไปดีเหรอ
มันวับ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 
โหคือเลขมาเอาเลยเหรอวะ
เออบัตรมูลบัตรมูลเลยอะเอ้ยเอากระดองไปดิ เอาไปอัปเกรดตัว
มันใช้กี่อัน
ใช้มันทำหมวกอะมันทำหมวกเป็นไหม
ไม่พอดิ
เดี๋ยวเราไปฆ่าต้องใช้ห้าตากันแหละ เอาตัวรอดกัน ฮัลโหล มากินทัวนี่
โหทาง
โอ้โหทางลาวาสุดโหดว่ะ ไม้กูค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ คำตอบคือกูไม่มีอาหารมีอาหารไหมพี่
กูว่าไม่มีไม่มีวะ มีใครเก็บมาเลยใครเก็บหนอนทอดไปอะหนอนย่างหนอนทอด
เออ กูกินไปอ่ะ ไม่รู้สิ
โอเค
เดินดูก่อนข้ามแม่งอันตรายหายจะเจอเคฟเดอะวิลเลอร์ที่เขากลัวนักกลัวหน้ากันปะวะ แล้วดูถ้ำดิ เอาไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวแล้ว
กูได้ยินเสียงใครแบบงูไม่รู้อะ
ผีเปล่า ผีถ้ำอะไรเงี้ยปะ
เออ ชักเนี่ยเสียงงู
ไอ้ดีไปไหนอ่ะ
ไอ้ดีขุดไอ้นี่อยู่เนี่ย ขุดไม่เลิกเลย
ไม่เลิกเลย
เนี่ยเสียงใครคำรามไม่รู้อะ พวกมึงไม่ได้ยินเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ยมันไม่มีปรสิตด้วยอ่ะไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยลงผิด เอ้าเสียงหมา
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีตัวอะไรอ่ะวิ่งไล่อ่ะ ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุบาทมาก ดูหน้ามันดิ
ไอ้หนูอ๋อไม่ใช่
หน้ามึงไม่ ไม่เป็นมิตรเลยอ่ะปูหน้าไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ
เอาตายละ ขอขอไม้หน่อยไอ้เหล็ก
ไอ
อ่ะ
อ่าไม้ไม้ไม้
เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียเสียงอะไร โอ้ย
อุ้ยตัวอะไรระเบิด
อุ้ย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 
แตะใส่หน้ากูมันแตะใส่หน้ากู
โอ้อมตะเกา โลโล
โอ้โห
อะไรครั้งแรกของเธอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ลงเลยลงเลยวะลงเลยวะมีน้ำอยู่
อาหารไม่พอเลยจะลงถ้ำเลยเหรอ
ลงไปนี่คือเจออะไรวะ
กูไม่รู้ว่าอาจจะเจอ ตัวนั้นก็ได้นะ Cave Dweller ที่เขาว่ากันอะ ไอ้ดี
โอ้โหไม่อิ่มเลย
กูว่ามันต้องขนาดนี้แล้ววะมันต้องต้องลงไปปะวะ เฮ้ยทำไมมันดำอ่ะมันเป็นมืดอ่ะ
เออมันมืดอ่ะ
อุ้ย
อ๋อเป็นแบบ Minecraft เวอร์ชันเก่าปะ เฮ้ยปลา
ใช่ใช่ใช่
ปลาปิเอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาปีศาจ
ชิบหายจะมาทำอะไรที่นี่
โอ้โหโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
กูมี <laughs> กูมีแต่เนื้อซอมบี้เท่านั้นเลยเนื้อเน่าซอมบี้อะไรพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยเนื้อซอมบี้ แล้วกูลงมาไม่ได้พกอาหารอะไรมาเลยไอ้เหี้ยพกแต่แบบอะไรก็ไม่รู้อะ
เราไม่มีอาหารเลยด้วยซ้ำ
ทองทองทอง
ผีเกิดข้างหลัง
อะไรอะไรอะไร
วิ่ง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 อันนี้วิ่ง
ผี
เฮ้ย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  เฮ้ย Cave Dweller เกิด เฮ้ย
มันอยู่หลังกูโอ๊ย
ขึ้นน้ำมาขึ้นน้ำมา เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดีไอ้ดีวิ่งกูกูอยู่นี่ ไปยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วแต่เมียตาย
เยี่ยพี่ตายเลยอ่ะ
อีชิบแม่บอล
โดนอะไรฆ่า โดนไอ้เหี้ยนี่ฆ่าตายเลยนะ เหี้ยมันตีแหลมไปวะเนี่ยไอ้ไม่เหี้ยตัวเมื่อกี้ Cave Dweller
ครึ่งรอดอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหจู่ก็เกิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยย้ายสมนาครัวเถอะ
ตีครึ่งรอดเลย
Five minutes later.
ตัวอะไรอ่ะ สัตว์เวทมนต์เหรอ เอ้า
เอ้า
เฮ้ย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 ไอ้ดีไอ้ดีระเบิดปะวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่าอยู่ใกล้นะ
แต่กูวิ่งไม่ได้แล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้กู กูเลื่อนเลยศูนย์จุดห้าเนี่ยเลื่อนเลยหนึ่งเนี่ย ไอ้ที่ปีปรสิตด้วยเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ก็เหี้ยเลย
ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่ง
อะไรมันตัวอะไรมา
แต่กูวิ่งไม่ได้
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึง
ไอ้ดีลงใต้น้ำไอ้ดีลงใต้น้ำ เร็วเร็วเร็วใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ
ไม่ได้
โอ้โห ทุกคน
สองตัวสองตัว
เอ้า ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยปลาแดก
เว้ย
ฮ่าเรียบร้อยน้อง
เอออันนี้ไง ไอ้ผี
คือข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี้ คือขวานด้วย
อืมไม่ได้เทพคือฟอร์ดอะไอ้สัตว์
เอาไอดีก็ตรงฝั่งไอดีก็ยังไม่ตาย
ไอ้พี อืมอืม อืมอืมชวนลุงต่อยดิชวนลุงต่อยดิ มาดิไอ้เหี้ยมาดิ มาดิ
เฮ้ยข้างหลังไอดีระวังมีนะระวัง
มาดิ โอ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ไม่ภารกิจก็คือแบบกูว่าอยู่ยังไงให้รอดดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่ยากมากเลยนะเล่นมอด
อืมอาหารไม่ค่อยมี
สยองขวัญอาหารไม่มีไอ้เหี้ยมอนก็โหดดีอ่ะ
น่าจะต้องรีบสร้างบ้านแล้วมั้ง
เออสร้างบ้านตัดต้นไม้ปะกลับสู่ เป็นคือยาว
อุ้ย โอ้ กูกูโดดแล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแกฮีโร่บายเฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิง ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยไม่ต้องไปฆ่า ไม่ต้องไปฆ่ามันไม่ต้องไปฆ่ามันไม่ต้องไปฆ่ามันทั้งนั้นอ่ะโอ้โหฆ่าอะไรมันแยกล่าง
ขุดบล็อกปะวิ่งวิ่งไปขุดบล็อกสักคนดิ
เออ
ขุดบล็อกขุดบล็อกให้มันหล่น
ขึ้นไม่ได้แล้วดิเอออาหารฟรีว่ะ ไอ้เหี้ยอาหารฟรีโอ้
ไอพีพีมันมันมันไม่ได้รอบมันไม่ได้นี่มึงอ่ะมึงขุดบล็อกดิขุดบล็อกดิขุดบล็อกดิ
ตีตีฟรีตีฟรีตีฟรี
กูดูกูดู
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อาหารฟรีเว้ยถ้าเรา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 ได้ตีให้เราได้ตีฟรีอ่ะ
เออเฮีย
ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยมีบล็อกมีบล็อก
ไอ้เหี้ยแม่งชั่วร้ายยังไงแกเหี้ยนี่
แก้ชั่วร้าย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาไม่ลไม่ลึกพออ๋อ
เหลือบล็อกเดียวบล็อกเดียวบล็อกเดียว
ไม่มันมีบล็อกอยู่ไม่ขุดอ่ะ
มึงก็ขึ้นไม่ได้แล้วดิ
กูฟังละฟังละเฮ้ย
เดี๋ยวละ
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่โคตรยากเลยมอดเดียอยู่ยากจัดอะ
นี่อยู่ในน้ำ
ฮีโร่บายไอดี
พ่อมึงฮีโร่บาย
ไหน
ฮีโร่บายน่าจะแค่อย่าไปอ่ะเกะเอาอาหารกู
เอ้า <laughs> โดนเกลียด
เมื่อกี้ฮีโร่บายเมื่อกี้ฮีโร่บายมันบอกพวกมึงอยู่
ไอ้เหี้ย
เอ้าฮีโร่บาย
ไอ้เหี้ยแล้วของเราอยู่ฝั่งนู้นหรือว่าโอ้โหแล้วดูเลือดเลือดอย่างเหี้ยเลย
มันจะไล่เลยอะ เออฝั่งนู้นอะ เล่นหนึ่งอะ
ง่ายๆคือตอนเนี้ยกลัวพวกเราอะแตะอะไรไม่ค่อยได้แล้วแหละแตะแล้วแม่งเดี๋ยวเจอปัญหาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลงท่อมก็เจออะไรไอ้เหี้ยอยู่บนพื้นก็เจอไอ้เหี้ยดำอีกไอ้เหี้ย เออกูนึกว่านี่ไงเอ้ยนี่ไงมึงเห็นพอท่อป่ะข้างหน้าเนี่ยกูไปสำรวจไกลดีมาละตายตรงเมื่อกี้เลย ตัวนี้โคตรเหี้ย
เอ้ยอะ
แต่ไม่ผิดนะก็แบบเหมือนยิ่งอยู่นานเดี๋ยวยิ่งโหดเลยมั้งมันมีพวกแบบปรสงปรสิตด้วยมั้ง
วอซิต
เออมีปรสิตอ่ะ กูนึกว่าจะมีแค่แบบไอ้มืดคีโรบายไอ้อะไรนะไอ้ทำ
A few moments later.
โอ้ย เฮ้ยไอ้บี
เออ มีอะอะไรคำรามใจคุณ
แย่ละ แย่ละ แย่ละไอ้ดีกูอยู่ไหน
วีกูกูต้องการความปลอดภัยพี่
เราไปไอ้นี่ไหมเห็นต้นไม้ที่มันไม่ไม่นี่ปะลอยอยู่ปะเราไปอยู่ตรงนั้นมัน
วี
มันมาแล้ววะ
ควรเราโดนแล้วแหละ ต่อบล็อกได้ไหม
อย่าพึ่ง เราไปข้างบนเถอะข้างบนข้างบนเถอะข้างบนเถอะ ไม่ได้แล้วพี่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 ใต้น้ำพี่ใต้น้ำพี่ใต้น้ำ
เดี๋ยวพี่อยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้พี่
ลงไปใต้น้ำเหรอ
ลงไปใต้น้ำลงมาใต้น้ำมึงอยู่ไหน
อ๋อนี่ไงกูเจอมึงละ
วัวตรงนี้ปลอดภัยสุดละไอ้เหี้ย มัน เราต้องระวังปลากับ ไอ้ไอ้มืดเมื่อกี้โหเมื่อกี้ไอ้มืดเกิดพอดีเหี้ยน่ากลัวจัดอะ เราขึ้นไปไหม ตั้งฐานใต้น้ำก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะ โอ้ย
เฮ้ยไอ้ดี
ฮีโร่บายฮีโร่บายฮีโร่บาย
ใช่ปะใช่
ฮีโร่บาย
แม่งเปิดเพลงมาด้วย หุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้ามมองปะห้ามมองเหรอ
ห้ามมองห้ามมอง มองกูมองช้ำเลยตอนนี้
แล้วไอ้ดีวิ่งหนีไปเลย
เฮ้ย
ซอมบี้ฮีโร่บาย
อือหือมันอยู่ แล้วมันตีกูได้ไงประเด็นคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดโหดเลย
เอาละพี่ตอนเนี้ยไอพี่ถ้ามึงเดินมามึงเจอซอมบี้ฮีโร่บาย
ถ้ากูฆ่ามันมันจะมันจะแยกร่างเปล่าวะ
ไอ้ดีวิ่งหนีไม่มันฆ่าแล้วมันแย่ไม่ใช่เหรอเหมือนแก่
เอ้าโอเคขึ้นข่าวมาแล้วไอดีอยู่ไหนวะประสบการณ์ดูลิงโกเอ็กซ์พีเรียนเออเลยใช้ได้เลยอ่ะเออข้างบนที่สูงก็ไม่
หมา
กูหาจุดสร้างบ้านดีๆตรงนั้นอะตรงป่า
เออไว้ตรงนั้นตรงป่า ตัวอะไรอ่ะ
มีม้ามีม้า
Enderman วะ
สร้างบ้านต้นไม้ดีวะ สร้างบ้านต้นไม้กันดีวะ
อ๋อ
Enderman Enderman
คุณว่าไอ้เหี้ยดำโอ้ตรงนี้ดีเลยวะ แต่มันตีกันเองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันตีกันเองใช่โปรลิสิตโปรลิสิต skeleton
ไอ้ skill Herobrine
เฮ้ยนะ
อดีไอสัตว์
อ๋อแสดงว่าปรสิตกับซอมบี้มันตีกันเว้ย
โอ้ยอึดด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา มันมาปะ
ด้านซ้ายเราตัวอะไรอ่ะด้านซ้ายอ่ะ
มามามา
มันมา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  มันมามันมา ไอพี่ไอพี่
โอ้
โอ้ โห ไอดีอยู่ไหนอะ โอ้แย่ละ นี่
เนี่ยไอ้ไอ้ดีมันทิ้งอารยธรรมไว้
ดูมอดมอดนี้กูไม่ไม่เคยจะไอ้นี่เลย ไม่เคยจะปกติสักครั้งเลย ได้เตียงอ่ะแล้วอันหนึ่งเลยเว้ย save ได้แล้วพี่อย่างน้อยเราก็ save ได้ละอันนี้เตียง save ละ อีกแล้วรอบนี้ รอบนี้เป็นตัว E ว่ะรอบก่อนเป็นตัว H ก็น่าจะเป็นคำว่า Herobrine
โอ้ก็แสดงว่าเราไม่ได้เตรียมมันจริงๆอะดิ
เตรียมอะไร
ตัวตัวเฮดตอนแรกตอนแรกกูคิดว่ามีคนเตรียมไอ้เหี้ย
อะไร ไม่มี ไม่มีใครเตรียม
โคตรเหี้ยเลย
เออเยี่ยไม่มีใครเตรียมไม่สัตว์ไม่ได้จัดฉากนะครับนี่ดูมันก็มานะท่านผู้ชม
เฮ้ยกูเจอไอดี
เจอดีแล้วเวอร์
ไอดีไอวี
ฮะ
ไอดีสร้างบ้านต้นไม้อยู่อยู่ฝั่งนู้น
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำอะไรอ๋อนี่ไงจริงด้วยมาต้นไม้ โอ้ย
วี
มาดีไอสัตว์เนื้อฟรีอ่ะเนื้อฟรีไหมล่ะ
กู
โอ้ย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 มามามาเนื้อ
ค่อนข้างอันตราย
เนื้อฟรีป่ะเนื้อมันจะได้เนื้อฟรีไหม กูอยากรู้โอ้โหโอ้โหมึงยิงค่ายิงแย่กว่า โอ้ไม่ได้เนื้อเลยเฮีย พวกกระจอกไอ้นี่มันไม่ค่อยเก่งเลยเจอเรากาไอ้เฮีย
เฮ้ยปลาปลาปลา
นี่ไงบ้านต้นไม้ของอนาคอนดีเอ้ยไม่ได้เอาของกลับมาเว้ยแล้วมันจะวิ่งขึ้นมาได้ป่าวะ กูอยากรู้ว่ะ
ได้ได้เนี่ยมีมีประตูรั้วเนี่ย
เฮียมันไม่มีตัวอื่นมาอะไรนะ เอ้ยมีแตงโมด้วยปลูกข้าวดีกว่า เดี๋ยวไปเอาของกลับมาก่อนนะ ไม่รู้ได้ยินไม่ได้น่าจะไม่ได้ยินนะเมื่อกี้ที่พูด เมื่อกี้พูดมันน่าจะไม่ได้ยินนี่กูพูดแน่เลยแย่แล้วทุกคนเฮ้ยแต่วันนี้กูก็ต้องรีบไป เดี๋ยวนะ ห้องเฮียอะไรเนี่ย ดูดีมีอะไร มีระบาฟรี ไม่มีอะไรโอ้มี silverfish ไปดีกว่า
ไอบี้ก็มา
อะไรอ่ะมี silverfish ตามมาด้วยนี่
มันมัน มันมีเม่นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง คือกูอะเห็นบ้านหลังนั้นกูคิดว่ามึงสร้างกูเลยไอดีก็กูก็เลยลงไปปรากฏว่าไม่ใช่มึงแล้วไอดีก็ขุดแล้วไอดีก็โดนวาร์ปหายไปเลย
อืม เอ้า
อ๋อนู่นนู่นนู่นปะ ไม่ใช่ไอดีปะ
โดดอยู่อ่ะไอดีไอดีไอดีนั่นน่ะ
ลงไปรับมึง
ไอดีโดดอยู่ อุ้ย
นี่
โอ้ไอดีตายไกลเลยอ่ะ
ไม่ไกลไม่
เดี๋ยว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  มันมาแล้วเหรอ
ไม่จริงใช่ไหม ไอดีตายอยู่ตรงนู้นเนี่ยต้องจำไว้หลังบ้านในนี้แคนนัสลี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันมาใช่ไหมมันมาใช่ไหม ไอพีมัน มันไม่ได้ต่อมาใช่ไหม
ใช่วีมันมาหลังต้นไม้
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้นวีอยู่ฝั่งที่กูหันไป
เฮ้ย นั่นไงไอ้สัตว์กูเห็นมาละสวัสดีเพื่อน What doing What you doing เนี่ยเจอไอ้นี่ก็ไม่ไม่ว่าอะไรได้มันอะ
โหลวี
อยู่นี่เห็นไหม เนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้นะ ไปเถอะ ไปละไปละ
Two thousand years later.
ตรงนี้ทำสะพานดีไหมถ้าทำสะพานมันจะมันจะเป็นการการต่อให้มันมาหรือเปล่าถ้ากูทำสะพานเออไอ้เหี้ยดีกำลังเดินมา
ก็ให้มันมา
กูทำบ้านต่อทำบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ย โหว้าวไม่ยังไง มึงไง มึงใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ว้าวกูไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ ว้าวกูไปไหน เออ พีอยู่ไหม ไอพีเป็นไงบ้าง
เออมันคือมอนไม่รู้ดิกูออกมาคือกูตีหนอนไอเขาเรียกว่าอะไรวะตัวตุ่นไปแล้วมันว้ากูไปเออ
Silverfish เออว้าไปไหนว้าไก่เหรอ
แล้วมันว้ากูไปไหนตรงพิกัดที่กูไปอะแล้ว มันเป็นมอนแล้วกูไปตรงชายหาดใช่ปะ
ใช่
มันรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรตามกูมาสรุปมันคือเหมือนเต่าอะอยู่อยู่ข้างใต้อะกูโดนมันโผล่ขึ้นมากูโดน
เฮียโคตรเฮีย
กูไปเจอไอ้นี่ตรงนั้นอ่ะมันมีประตูวาร์ปด้วยแล้วกูเก็บของมาได้เป็นเคียวกับก้อทองกูไม่น่าเก็บมาเลยเฮียเพราะว่ายังไงกูก็ตายอยู่ดี
เฮียโคตรเฮีย
ลบห้าสามหนึ่ง กูไปอยู่ตรงไหนวะ
ไอ ดูตรงประตูนรกอะไอดีมันจุดประตูนรกไหมเนี่ยใครมาวะไอดีมาวะ ไอดีตัวจริงว่าไอดีตัวจริงนะว่า
นี่เยสไอดีมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันจะรอด มันจะรอดขึ้นบล็อกได้ป่าวะ
ไอ้เหี้ย silverfish ตาขาวอ่ะ
ไอเหี้ย silverfish
ใช่ไหมมึงมึงตี jellyfish ไอไอตัวนั่นอะแล้วมัน warp ไป
เออกูโดนตีไอ้เหี้ยเลยหวา
เออเหมือนกันคือกูโดน
โดนตีแล้ว warp ไปสร้างโลกเลย
warp ไปตรงพิกัดที่กูส่งไป กูเจอเต่าเต่าใต้ดินด้วยไอ้เฮีย พุดพุดขึ้นมาฆ่ากูไอ้เฮีย ถ้ากลัววะกูเจอประตูแบบเศษซากประตู portal อะแล้วก็ biome บึงสีดำอะบึงสีดำดำ
เหี้ยอะไรน่ากลัวอันนี้มันอะไรวะเนี่ย เทียนเหรอ โหเทียนอุบาทมาก
เฮ้ยเสียงนกอะไร
มันเป็นเสียงแบบ อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่แถวๆเนี้ยกูเห็นอะ
อ๋อบ้านเรา
นี่อยู่อยู่
เฮ้ยตัวเฮียอะไรเกิดอ่ะมึงเห็นปะ
ปลอดภัยครับ กลัวอะไร
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นน่ะมึงเห็นอะไรนะ
ตัวอะไรอ่ะ
cameraman นะ
แค่มาล่าแม่
เฮ้ย คาเมล่าเม
แค่มาล่าแม่
แต่เช้าแล้ว
มา เฮ้ย เสียง
เฮ้ยอะไร
เสียงอะไร
ฮีโร่บายเห็นอะไรพี่
ไอ้เหี้ยลวงเนี่ย
นั่นน่ะฮีโร่บายตรงนั้นน่ะเห็นปะ
ไหนวะพอเห็นแล้วอีโคตรไก่อ่ะ
ขาวๆอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเชี่ยมาแล้ว
ไอพีไอพี
กูโดนเหรอ
ไอพี ไอพี ปิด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  โอ้ยมันไม่ไม่ไม่นี่แล้วเนี่ยไม่ไม่เก่งแล้วพวกนั้น
เออกระจอกใช่ปะไอ้เหี้ย
เออก็ไม่ไม่เก่งแล้วพวกมันอะ แรกๆก็ แรกๆก็ทำทรงอะ ตอนนี้กูค่อนข้างเก่งกว่าเยอะเลยอะ ข้างล่างปะ นี่ข้างล่างเห็นปะโอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอก
บินมาดิบินมาดิ
โอ้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยได้แค่ ท่าอาราบิกโง่ๆเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
อ๋อตามกูด้วย
โอ้ไอดีมันมันโง่อะ
เอ้าไอ้เหี้ยพังบันไดแล้วขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้
หายไปแล้ว
เนี่ยมันพังบันไดเองแล้วขึ้นไม่ได้
เออ กูมีทางขึ้นให้ดีๆมันก็ไม่ขึ้น
พี่โง่เพ
เออพี่โง่ว่ะโอเคมา ไอพีมาปิดคลิปให้กูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
กูก็ลองชิมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยสนุกมากเลยนะครับไอ Man for the Frog แล้วก็ Herobrine Cave Dweller ตัวเฮียอะไรทั้งอย่างแหละก็มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่าสนุกดีว่ะก็ เฮ้ยทำเฮียอะไรเฮ้ย